น้ำหอมที่เห็นอยู่ตรงหน้านะครับ ก็วันนี้ก็จะมาเล่ามาพูดให้ฟัง แต่ไม่ได้พูดทั้งหมดนะ แบ่งเป็นคลิปๆหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่า ก็มันรีวิวไปหมดแล้วแหละ แต่ว่าแค่จะมาเล่าประสบการณ์การใช้งานแล้วก็ เขาเรียกอะไรอะ before and after เนาะ เพราะว่า อืม ตอนแรกที่เราใช้เราก็ยังไม่รู้ใช่ไหมว่า การติดทน การกระจายตัว แล้วก็กลิ่นแบบ base note หรือว่าอะไรมันเป็นยังไงนะ แล้วก็มัน work แค่ไหน ก็เลยวันนี้กะจะมาพูดให้ฟังนะครับ เป็นตัวๆไปแล้วกัน โอเค เริ่มจากตัวแรกที่เราจะมาพูด <coughs> เสียงก็จะแหบๆนิดนึงนะครับ เอาอาซาร์หลบไปก่อนนะครับ ก็ตัวแรก ตัวแรกที่จะมาพูดถึงก็คือตัว Awake นะครับ Awake ของ Vincent ซึ่งตัวเนี้ยจะมีปริมาณ ยี่สิบมิลลิลิตร นะครับ ยี่สิบมิลลิลิตร แล้วก็เป็นน้ำหอมที่ราคาถูกมาก ราคาถูกจริงๆนะครับ แต่ว่าคุณภาพ อืม แค่เปิดฝากล่องออกมานะ กลิ่นก็โชยออกมาเบาๆแบบหอมอะ หอมมาก แต่ว่าเป็นน้ำหอมที่มีเขาเรียกอะไรอะ perfumer เหรอ ใช่ไหม perfumer ในการมารังสรรค์กลิ่นมาปรุงกลิ่นให้ อืม คือกลิ่นหอมมาก กลิ่นแบบ ผมว่ากลิ่นมันดูแบบ unique อยู่นะ กลิ่น unique แล้วก็ไม่ซ้ำใคร คือไม่ค่อยมีใครใช้กลิ่นแบบนี้แน่นอน อืม มันเป็นน้ำหอมกลิ่นกาแฟเว้ย ก็อย่างที่เคยรีวิวไปอะนะ แต่ว่าวันนี้จะมาพูดให้ฟังว่ามันเป็นยังไง <coughs> มันเป็นน้ำหอมที่ เราเปิดออกมา เราเปิดออกมา โอเค เราก็จะได้กลิ่นกาแฟ เหมือนกลิ่นกาแฟคั่วบดที่กำลังจะถูกนำไปชง เหมือนกลิ่นพวกกาแฟโกครีมาหรือว่ากลิ่นกาแฟที่ยัง อืม ที่ยังไม่ได้ทำการปรุงรสชาติอะไรมากมาย <coughs> เหมือนเป็นกลิ่นกาแฟที่ กลมกล่อม ใน ระดับหนึ่ง แล้วก็กำลังจะแบบ เหมือนใส่ครีมใส่ดริปนมลงไปอะไรอย่างเงี้ยนะ กาแฟคั่วบดกาแฟอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกลิ่นร้านคาเฟ่ อืม หอมมาก คือแล้วมันก็จะมีกลิ่นเหมือน กลิ่นดอกไม้อ่ะ กลิ่น กลิ่นกุหลาบหรือกลิ่นอะไรไม่แน่ใจอ่ะ ปลายๆของกลิ่นกาแฟเนี้ย คือขวดนี่แบบ ค่อนข้างสวยเลยนะ ผมว่า ดูเรียบๆแต่ดูสวยดี แพ็กเกจดีมาก ดีจริงๆ คือเขาไม่ได้โม้นะ อันนี้เป็นน้ำหอมของพี่วินนะครับ พี่วินเซนต์ เอ่อ ที่ขายพวก เอ่อ ของใช้ต่างๆนานา อิเล็กทรอนิกส์อะไรอย่างเงี้ยใน TikTok อะนะ <coughs> คือจน คือเขาขายดีมากอะ จนตอนนี้ของหมด ต้อง pre-order เอานะ ขวดละประมาณ สามร้อย กว่าบาท ประมาณเนี้ย ได้ ยี่สิบมิลลิลิตร เราว่าคุ้มนะ ถ้าเทียบกับกลิ่นและ คุณภาพแบบนี้นะ ซึ่ง กลิ่นดีมาก ดีจนแบบเรา เรายกนิ้วให้เลยอะ อืม คือแล้วตอนเรากดได้มานะ แม่งมีโค้ดส่วนลงส่วนลดอะไรอีก ไปไปมาเหลือ สองร้อยสามสิบ บาทอะ แม่งโคตรคุ้มเลยเว้ย คุ้มแบบคุ้มสุดๆอะ เออ ใครอยากได้ก็ช่วงนี้ก็อาจจะต้องรอหน่อยนะ เพราะว่า เหมือนของเขาจะขายดีมากอะ ขายดีสุดๆจน จนขาดตลาดอะ เออ จนขาดตลาด แต่ว่า ของแกตัวอื่นๆยังไม่ได้ลองนะ พวก Royal Black หรือว่าพวก อ่า จำชื่อไม่ได้แล้ว มันมีอยู่อีกกี่ตัววะ สี่ตัวหรืออะไรสักอย่าง อืม จำชื่อไม่ได้แล้ว เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาลองให้ ให้ดูแล้วกัน สำหรับตัวนี้ความติดทนบอกเลยว่า เออ ทนมาก แปด ชั่วโมง สิบ ชั่วโมงขึ้น สมมุติเราฉีดไว้ที่คออย่างเงี้ย ที่โคนผมอย่างเงี้ย คือเราไปลูบมันยังมีกลิ่นติดผมมาอยู่เลย ทั้งๆที่ผ่านไปแบบเป็นสิบชั่วโมงแล้วอะ ยิ่งฉีดเสื้อผ้านี่ไม่ต้องพูดถึงเลย คือติดมากอะ ติดจน จนตอนเนี้ย เกินสิบชั่วโมงแล้วยังได้กลิ่นอยู่เลยอะ นี่ก็น่าจะสิบกว่าชั่วโมงแล้วด้วยอะ คือติดทนดีมาก แล้วความกระจายตัวแบบโอเคเลยอะ แบบ กลิ่น กลิ่นหล่อกลิ่นเท่ กลิ่นแบบดู smart อะ ดูแบบ เรียบหรู เออ ดูแบบค่อนข้าง ภูมิฐาน แล้วก็กลิ่นมี มีเสน่ห์มากอะ กลิ่นไม่ ไม่ ไม่ถือว่ากระโตกกระตากนะ อืม ดมยังไงก็ชอบ อืม แต่เคยเจอรีวิวหนึ่งอะ ใน TikTok นี่แหละ เขาดมแล้ว เขาบอกเขาไม่ได้กิน <laughs> ไม่ค่อยได้กินกาแฟเว้ย ก็ ก็เลยงงๆ เอ๊ะ คือจมูกเขาไม่ดีหรือจมูกเราไม่ดีวะ แต่ว่าเท่าที่เราดมอะ คือกลิ่นกาแฟมันออกมาค่อนข้างชัดเจนมากเลยนะ อืม แล้วตามด้วยกลิ่นแบบดอกไม้ ตามด้วยกลิ่นอะไรอย่างเงี้ย เออ ดอกไม้ไม่ได้ออกมาชัดเจนมากนะ ส่วนใหญ่จะเป็นกลิ่นกาแฟ กลิ่นแบบ เอ่อ ครีม กลิ่นแบบนม นมข้นจืดอะไรอย่างเงี้ย เออ กลิ่นฟองนมเบาๆ มันเหมือนกลิ่นกาแฟที่เขารังสรรค์ออกมาได้ ได้ดีแล้วอะ เออ ถ้าเป็นกลิ่นกาแฟที่มันมากกว่านี้ มันก็จะดูไม่ค่อยเป็นน้ำหอมถูกไหม เออ มันค่อนข้างพอดีแล้วอะ แล้วคือใช้ได้แบบจะไปเดทไปกินข้าวหรือว่า เอ่อ เป็นทางการ หรือว่าไปออกงานหรืออะไรเงี้ย ได้เลยนะ ยิ่งอยู่ในห้องแอร์ยิ่งกลิ่นชัดยิ่งกลิ่นหอม แต่ว่าตัวนี้คือติดทนดีมาก Awake ขวดสวย สเปรย์ค่อนข้างโอเคเลยดีมาก เรายังดมไม่หยุดเลยนะ ชอบดมมาก บางทีก็ฉีดไว้แบบที่คอที่ข้อมือไว้ดมเองเนี่ยแหละ ฉีดนอนก็เคยนะ เออ หลาย หลายรอบแล้ว สองสามรอบแล้วฉีดนอน แล้วกล่องเขาทำมาดีมากอ่ะ เออ ทำมาดีมาก ดูดิ ดูแพ็กเกจเขาดิ สามร้อยกว่าบาทได้แพ็กเกจแบบเนี้ย texture อะไรดีมากเลยอะ Awake เนี่ย รายละองรายละเอียดก็ครบถ้วน ใครที่ซื้อไปก็ลองไปอ่าน ลองไปดูรายละเอียดกันเองนะ คือรายละเอียดเขาใส่มาครบถ้วนมากอะ คือพี่วินเขาใส่ใจในการ ในการทำออกมามาก เรารู้สึกได้เลยอะว่าพยายามทำของดีที่ราคาถูกออกมาให้เราได้ใช้กันเว้ย แล้วมันดีมาก เราโคตรอยากสนับสนุนอะไรแบบนี้เลยอะ ถึงแม้เขาจะรวยล้นฟ้าแล้วนะ รวยมาก รวยพอๆหรือลองๆพิมพ์ริพายก็ว่าได้อะ คือรวยมาก เออ แต่เราก็ยังอยากสนับสนุนเขาว่า คือเขาทำตั้งใจทำของดีออกมาให้เราได้ใช้อ่ะ ไม่ต้องจ่ายแบบแพงอ่ะ อืม ขวดนี้เราว่าขายแบบห้าหกร้อยยังไม่แพงเลย ยี่สิบมิลลิลิตร แบบเนี้ย เออ แต่นี่ สามร้อย กว่าบาท แล้วเราได้มาตอนแบบโค้ดอะไรไม่รู้มันประเดประดังมาเหลือ สองร้อยสามสิบ บาท ยิ่งคุ้มเข้าไปอีกอะ ใครไปหาใน TikTok ตอนนี้อาจจะหายากหน่อยนะ เพราะว่าของมันขาดสต็อก ไม่รู้จะมาอีกทีต้น เอ่อ กลางเดือนหรือว่าปลายเดือนก็ไม่รู้ อืม แต่ตอนนี้ของมันขาดสต็อกก็ลองรอกันหน่อยแล้วกันนะครับ สำหรับกลิ่น เอ่อ Awake กลิ่นกาแฟที่แท้ทรู คือกลิ่นเหมือนร้านกาแฟมากอะ หอม ยูนิค หล่อหรู คือใส่สูทอะ เออ กลิ่นใส่สูท ไปจัดกันได้เลยนะครับ สำหรับกลิ่นอื่นๆ หรือว่า เอ่อ ตัวอื่นๆ เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟัง แล้วก็น้ำหอมของพี่วินเอย หรือว่าของแบรนด์บอนวอนของพี่แน็กเอย เดี๋ยวเราจะลองลองมานะว่ามันดีหรือไม่ดียังไงนะ สำหรับบางตัว ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ สำหรับ อ่า การสรุปรีวิวหลังใช้งานนะครับ เพราะว่าเคยรีวิว First Impression ไปแล้วเนาะ อันนี้คือหลังใช้งาน เอาไว้พบกันใหม่ในคราวหน้าครับ